พระพิมพ์นาคปกนะครับเป็นของวัดสามแก้วนะครับ จัดสร้างนะครับประมาณปี 2510 กว่านะครับถึงปี 2520 นะครับ ในช่วงของพระอาจารย์สำเริงนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดต่อจากท่านพระอาจารย์เลื่อนนะครับ นี่ มวลสารนะครับก็จะใช้ ข้าวก้นบาตรของพระอาจารย์สำเริงนะครับแล้วก็พระ ลูกวัดของ วัดสามแก้วนะครับผสมด้วยผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ผงเก่าของท่านพระอาจารย์เลื่อนนะครับ นี่ เราจะมาส่งกันดูรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์พระพุทธนะครับ แล้วก็มีปรกนาคเศียรนะครับนับได้7เศียรนะครับ นี่ก็จะเห็นมวลสารนะครับเป็นข้าวก้นบาตร ที่ขาวขุ่นๆนะครับ นี่แล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณของท่านอาจารย์สำเริงนะครับผสมกับ ผงพุทธคุณของท่านอาจารย์เลื่อนนะครับ ซึ่งทำไว้นะครับ ในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ นำมาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ เนื้อหามวลสารดูคลาสสิกดีนะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี ลักษณะอูมนะครับ นี่ลักษณะอูมนะครับนี่แบบนี้นะครับ อูมเรียบๆนะครับ นี่ส่งมวลสารนะครับชัดเจนนะครับ คลาสสิกนะครับมวลสารแบบนี้นะครับเม็ดขาวขุ่นๆนี่เป็นเม็ด น่าจะเป็นข้าวก้นบาตรนะครับ นี่ ผงพุทธคุณนะครับ นี่ มีคราบน้ำว่านด้วยนะครับ ขาวๆนะครับ คราบน้ำว่านนะครับ นี่ คลาสสิกดีนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับ นี่ มวลสาร สวยงามนะครับ สองด้านข้างนะครับ นี่ นี่นะครับด้านข้างนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับรุ่นนี้สร้างน้อยหายากนะครับ นี่ ก็เป็นการทำกันที่ วัดสามแก้วนะครับ แล้วก็นำไปให้หลวงปู่สงท่านปลุกเสกอีกถึงรอบนะครับวัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ บางส่วนก็ ออกที่วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับทำให้เข้าใจกันว่าเป็น ข้าวก้นบาตรของหลวงปู่สงด้วยนะครับ นี่ สร้างน้อยหายากนะครับพระมีขนาดเล็กนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดพระกันดูนะครับ นี่นะครับ สูงประมาณ2 เซนครึ่งนะครับ นี่ ฐานก็ประมาณ1 เซนนะครับ สวยงามนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับราคาเล่นหานะครับก็ยังไม่แรงมากนะครับอยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่ สวยงามดีนะครับ คลาสสิกนะครับ ด้านหลังนี่จะมีแบบเขียนอักขระเลขยันต์ด้วยนะครับเป็นยันต์4ตัวนะครับเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับ นี่ก็จะมี2แบบนะครับแบบที่เขียนกับแบบไม่เขียนนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ